สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับล่าสุดนะฮะก็เลขออกสามหกนะครับสามหกตรงๆนะครับซึ่งมาใช้ในสูตรนี้นะครับซึ่งเลขถ้าเลขออกสามหกเนี่ยใช้ในสูตรนี้นะฮะเพราะว่าเลขมันออกคล้ายๆกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะในงวดที่แล้วใครไม่ถูกวันนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีนะครับเนาะอ่ะเฮงๆปังๆเลยกันนะครับสามหกนะฮะล่าสุดนี่ออกไปนะครับในที่ แปดเก้า ห้าหนึ่งสามหกห้านะครับ ไปย้อนไปก่อนหน้านี้นะฮะที่เลขออกสามหกนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้า เก้าหก สามหก ถัดมานะครับออกเก้าแปด ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์อืมนะออกเลขเบิ้ลนะครับเนาะ ก่อนหน้านี้นะครับเลขที่ออกสามหกนะฮะก็จะเป็นในที่ในหกสอง หกสองสามหก หกสี่นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ในเก้าหนึ่ง สี่ศูนย์ศูนย์ห้านะครับอ่ะและนี่ก็จะเป็นในที่ออก นะครับสามหกเหมือนกันนะสามหกตรงๆสังเกตว่ามีศูนย์นะมีแต่ศูนย์กับสี่เลยนะนะครับเนาะ ไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ในสองสี่ เก้าศูนย์สามหก ถัดมาเป็นสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ็ดสอง เนี่ยเนาะ ว่านี่จะมีศูนย์หรือเปล่านะครับสังเกตว่าทั้งสามช่วงเนี่ยมีศูนย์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 ติดกันแบบนี้เลย นะครับล่าสุดจะเป็นศูนย์ศูนย์ไหนนะครับเนาะอ่ะนะครับก่อนหน้านี้นะครับอีกสักช่วงหนึ่งนะครับเลขที่ออกก็จะเป็นในที่ในห้าเก้า ห้าเก้าสามหก เจ็ดห้านะครับถัดมาเป็นเก้า เก้า สี่สี่ เจ็ดห้าอืมออกเลขเดิมนะครับ แสดงว่างวดนี้เลขออกแปลกๆแน่นอนนะครับก็เท่าที่ดูแบบนี้แล้วนะครับก็มีศูนย์นะมีศูนย์ แล้วก็มีเด่นสี่ด้วยนะมีสี่มีสี่มีสี่เนี่ย นะครับถ้าศูนย์ไม่มานะครับก็เด่นสี่แล้วกันนะครับเนาะอืมอ่ะก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันว่าศูนย์กับสี่เนี่ยจะมาไหมนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วนะครับถ้านำตำแหน่งตรงนี้มาจับมาบวกกันนะครับ หลักร้อยสิบหน่วยนะครับ จะบวกกันแล้วก็มาเพิ่มแต้มลดแต้มก็จะได้เลขเด่นในงวดถัดมานะครับ สามกับหกบวกกันเป็นเก้าเนาะเก้าบวกกับหกเป็นห้า เพิ่มแต้มไป ลดแต้มมาเนี่ยสี่ห้าหกเนี่ยมาสี่ หกบวกสี่เป็นศูนย์อันนี้ก็เป็นหกเพิ่มแต้ม ลดแต้มนี่อ่านี่ก็มาห้า ศูนย์บวกกับสามได้สาม สามบวกกันกับหกได้เก้า เพิ่มแต้ม ลดแต้ม อ่านี่ก็มาศูนย์ แล้วก็ในตรงนี้เหมือนกัน นะครับหกกับเจ็ดบวกกันเป็นสาม สามบวกกับห้าเป็นแปด เพิ่มแต้มลดแต้มนะก็มาเจ็ด นั่นแหละนะครับนี่ก็จะเป็นในนะครับถ้าล่าสุดอ่าล่าสุดก็ต้องเป็นสามบวกกันกับ หนึ่งเป็นสี่ สี่บวกกันกับหกเป็นศูนย์เพิ่มแต้มลดแต้มก็แสดงว่ามีเก้าศูนย์หนึ่งอ่าเนี่ยศูนย์เนี่ยอ่าศูนย์จะมาหรือเปล่านะครับเนาะในงวดนี้ ก็เท่าที่ดูในตรงนี้แล้วมัน ตรงนี้สี่เนาะสี่มาคู่กันกับศูนย์ อันนี้ห้าก็จับกันกับศูนย์ อันนี้ศูนย์คู่กันกับศูนย์ ศูนย์นี้เจ็ดคู่กันกับห้า เนี่ย มาห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ ผมว่างวดนี้น่าจะเป็น มาห้านี่ตรงนี้เนาะ เอออ่ะใครทุนน้อยเก้า ห้าศูนย์ห้า หนึ่งห้าเนี่ย นะครับ เนาะเนี่ยใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในสามชุดนี้ก็ได้นะครับ เนาะหรือว่ามันห้ามันอาจจะไม่มามันอาจจะเป็นสี่ก็ได้นะครับอ่ะแต่สี่มาอ่ะเป็นตัวรองแล้วกันนะครับ รองก็จะเป็นในที่ในเก้าสี่ ศูนย์สี่ แล้วก็ หนึ่งสี่อ่า เนี่ย จะเป็นในตัวเด่นหรือเป็นตัวรองที่มานะครับ ก็ถ้าไปเปรียบเทียบกันกับในก่อนหน้านี้นะครับที่ผมลงให้เนาะ ห้าหนึ่ง นี่ห้าหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสถิติในเลขที่ออกห้าหนึ่งนะฮะ ห้าหนึ่งตรงๆซึ่งที่ผมเขียนให้นี่นะครับในชุดเด่น ก็มีเก้าเนาะ ในชุดรองศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด แต่ก็มีเด่นเก้านะเหมือนกันนะครับ เด่นเก้ากับศูนย์เนาะ อืมเน้นเก้ากับศูนย์นะครับ เนี่ยที่ลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับ เลขออกค่าหนึ่งตรงๆแต่ที่แน่นะครับเน้น เท่าที่ดูแล้วทั้งสองสูตรเนี่ย ทั้งสองแบบเนี่ยเน้นเก้าเนาะอืม ในงวดนี้ใครชอบเก้าก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับแล้วก็จะก้าวไปถูกหวยเออนะฮะในงวดที่แล้วนะครับไม่ถูกนะสูตรไม่เข้าเลยนะครับสลับในสูตรเนาะอืมนะครับเนี่ย สูตรลงวันแรกนะครับไม่เข้าเลย นี่ ก็มันไม่เข้าก็ไม่ต้องลงนะครับเนาะอืมลงงวดแรก หลุดนะฮะงวดสองก็ไม่ต้องลงนะครับสลับในสูตรลงงวดแรก อ่ะนี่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 ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับเนี่ย ไม่ใกล้เลยนะครับเนาะ อืมอ่ะในตรงนี้ก็แคปหน้าจอกันไปแล้วกันนะครับสำหรับในเลขในตรงนี้นะครับ นี่แหละนะใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่นี้ก็ได้นะครับคนจะถูกนะฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับจะไปหลายตัวหรือหรือจะเน้นศูนย์นะครับเนาะ หรือจะซื้อเลขเบิ้ลนี่ สี่สี่มาศูนย์ศูนย์แล้วนะครับนี่มาศูนย์ศูนย์เนี่ย เออนะถ้าเบิ้ล ศูนย์ศูนย์มาสองรอบแล้วนะครับ อ่า เนี่ยถ้าจะเบิ้ล นะเพราะว่าเนี่ย สี่สี่เนาะมาศูนย์ศูนย์นี่ศูนย์ศูนย์ก็มาสองครั้งแล้วนะครับสี่ศูนย์นี่ก็มาสองครั้ง เออเนี่ยห้าศูนย์มาแล้วครั้งหนึ่ง อ่ะก็จะเป็นห้าศูนย์อ่ะห้าศูนย์ด้วยเนาะ เนี่ย ผมก็จะจับอยู่นะครับเนาะ ศูนย์ห้ากับสี่สี่นะครับเนาะเออนะที่มันออกมาครั้งเดียวนอกนั้นออกมาสองครั้งแล้วนะครับอ่ะและนี่ก็จะเป็นสถิตินะฮะหวยลาวพัฒนานะครับเลขที่ออกสามหกตรงๆนะครับสามหกตรงๆก็นำสูตรนี้ไปใช้นะครับสามหกตรงๆทั้งบนทั้งล่างนะครับนำสูตรนี้ไปใช้นะครับก็ขอให้ใช้ได้อีกถูกอีกเข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับก็อยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ